Oh no!
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันกับ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบ Assassin นะครับ สายมีดปลานะครับ หลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้เรามาดูกันอ่ะก็ขอขอบคุณคุณโตชินะครับ ที่ให้ยืมตัวละครมาทดสอบในวันนี้นะครับอขอบคุณมากครับไปเราไปดูกันเลย โอเค เรามาดู status กันเลยนะครับสำหรับ status นะครับ ก็จะอัพเป็น Strength เก้าสิบเก้า ครับ Vit เก้าสิบสี่ ครับ Int เจ็ดสิบ ครับ แล้วก็ Dex สามสิบเอ็ด นะครับ ส่วน skill นะครับ อ่าคลาสแรกจะอัพเป็น double สิบ ลบสิบ นะครับ แล้วก็ Doggy Shield ห้า Envenom ห้า นะครับ อ่า มุดดิน อ่า มุดดิน แล้วก็ Backslide ต่อมานะครับ จะอัพเป็นมือนะครับ ขั้นสิบ นะครับ แล้วก็จะอัพเป็นพิษนะครับสิบแล้วก็จะอัพเป็น Venom นะครับ Venom Dust นะครับขั้นสิบต่อไปเลย Sonic Bow อะไรไม่ต้องอัพนะครับ ต่อไปจะเป็น อี ดี พี นะครับ แล้วก็ Meteor Storm Venom Knight นะครับ แล้วก็เจาะเกาะครับ อ่าสำหรับสายนี้นะครับ อ่าส่วนต่อมาไอเทมที่สวมใส่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นเซตแดงนะครับ เซตแดง บวก damage นะครับ อ่า เซตแดงบวก damage ต่อมาจะเป็นมีดนี้แหละครับสำหรับสายนี้ เป็นมีดปลานะครับ อ่า บวกยี่สิบนะครับผม เพิ่มความแรงตามระดับบวกนะครับ เมื่อบวกหกนะครับ ก็จะได้ skill เพิ่มนะครับ บวกสิบก็จะได้ damage เพิ่มอีกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อบวกสิบอัตราการไล่จะไม่มีนะครับ remove นะครับ ไม่มีไล่นะครับ ต่อมาประดับจะเป็นตาเหรียญนะครับ อ่า จะได้ damage นะครับ แล้วก็ลด delay skill เมื่อบวกสิบห้า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นประดับปีกนะครับ ได้ attack ครับ เอ ที เค โอเค เมื่อเราใส่คู่กันนะครับ ประดับเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราใส่คู่กันนะครับ ประดับเราจะได้ damage เมื่อโจมตีธรรมดา สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage skill ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า เมื่อใส่คู่กันมันจะ combo กันนะครับ ต่อไปเป็นรองเท้านะครับ อ่ารองเท้าเป็นเซตครับ ชุดเซตจะมีเกราะ เกราะนะครับ มัฟ แล้วก็รองเท้าครับ อ่าที่จำเป็นต้องบวกเยอะๆก็จะมีประดับนะครับ ประดับแล้วก็อาวุธเนี่ยครับ หัวก็จะเป็นหมวกหมวกวานะครับ สีแดง การ์ดเดวิลุชิอ่าหมวกวาสีแดงนี่สามารถเก็บหมวกได้ทั้งหมดสามชิ้นนะครับ เราสามารถสับเปลี่ยนได้ นี่ครับ แล้วก็เอาหมวกที่จำเป็นจะต้องใช้มาสับเปลี่ยนครับ สับเปลี่ยนเราก็จะได้ status ตามนั้นครับ เป็นทุกชิ้นครับ ถ้าเป็น ชุดสวมใส่สีแดงนะครับ นี่ครับ เราจะสามารถสับเปลี่ยน สับเปลี่ยนได้เลย เราจะใช้ชิ้นไหนใน status เหมือนเราใช้แหละครับ ต่อไปจะเป็นการ์ดนะครับ การ์ดที่สวมใส่นะครับ การ์ดที่สวมใส่ตรงนี้ก็จะเป็น หมวกส่วนแรกจะเป็นเดวิลูชิครับ Strength ครับ บวกห้าครับ กันบอร์ด ต่อมาเป็นม้าน้ำนะครับ Lady Card ครับ Alarm ครับ บวกเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ วิบสองนะครับ มีโอกาสไล่ skill ไฟฮะไฟรอบตัวทำให้มอนกระเด็นนะฮะ การ์ด mini boss ครับผม อ่าโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะครับ แมนติสครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีของสาย Meteor Assault นะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ สามารถตีหมู่ได้นะครับ จากนั้น เมื่อโจมตีเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติด stun นะครับ แล้วก็ติดบอร์ดครับ ส่วนเฟืองที่ใช้นะครับ เฟืองที่ใช้ก็จะเป็นเลซูจินนะครับ boost damage ขึ้น ห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ boost ไม่ติดจะลดลง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Poison Research สำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นเพิ่ม damage skill กดพิษนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้จะเป็น Shield of Divine Light นะครับ อาจจะสร้าง shield ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เมื่อเราได้รับ damage ป้องกันนะครับ มันจะ recover เลือดของเรา มาเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ สักรอบหนึ่ง มาครับก็มาถึงแล้วครับ เรามาอยู่ที่ดงของเจ้านกฮาร์ปี้ครับ นกฮาร์ปี้นี่ก็ จะเป็น demon นะครับธาตุลมขนาดกลางนะครับ ผมจะใส่เป็นการ์ดเหมือง อ่าการ์ดเหมืองนะครับสองใบ แล้วก็เป็นสตูปนะครับ โจมตี demon แรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง กดพิษครับ ฮาร์ปี้ มาเจ็ดแสนครับ นี่ครับตีหมู่ด้วย อ่ะวาง skill พิษไป เวนอมนี่ กดครับรัวๆครับ อ่าข้อดีของ skill นี้คือตีหมู่แล้วครับ รุนแรง แต่ข้อเสียนิดนึงดูครับ mana เรานะครับ เอช พี ลดอย่างรวดเร็ว ถ้าเรากดรัวๆนี่นะครับ คืออย่าให้ เอช พี หมดครับ เราต้องใส่นี่ครับ ตุนไว้เลยช่อง เอช พี เวลากิวอนี่วิ่งเข้าดงฮะ ปั่นใส่แบบสะใจ เก้าแสน เอาดอกละล้านครับ นี่ครับ ถ้าโดนตัวเดียวจะโดนแรงนะครับ ถ้าโดนหมูจะหาร แปดแสน ก็จะประมาณนี้นะครับ มาครับ ต่อมาเรามาดูเอฟเฟกต์ของ skill มั้งนะครับ อ่า เมื่อโจมตีมีโอกาสติด stun นะครับ อ่า นี่ครับ ติดแล้วครับ อ่า มีโอกาสติด stun ติดตาบอดนะครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer ด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม